FTX เนี่ยไม่ได้โดนแฮ็กแต่เป็นการฉ้อโกงภายใน ซึ่งค่อนข้างผิดศีลธรรมค่อนข้างหนักมากๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวนิดนึง แต่มองว่าอาจจะหนักกว่า Zipmex ด้วยซ้ำสิ่งที่ทำให้ FTX ล่มสลายนะครับ ก็ทุกอย่างเริ่มต้นจากมีบทความของ CoinDesk อันหนึงนะครับ เขาเปิดเผยว่าบริษัทที่ชื่อว่า Alameda Research Alameda Research เนี่ยเป็นบริษัท fund ที่อยู่ในเครือ FTX นะครับ ก็มีสินทรัพย์ประมาณ สิบสี่จุดหก billion ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าในนั้นในสินทรัพย์ สาม billion เป็นโทเค็น FTT ซึ่งเป็นโทเค็นที่ FTX สร้างเอง ซึ่งมันทำให้เกิดความกังวลต่อนักลงทุน มันคล้ายๆกับว่าอยู่ๆบริษัทหนึ่งเนี่ยเอาหุ้นของตัวเองมาใส่เป็นงบดุล เพราะว่าถ้าเกิดสมมติหุ้นตัวเองเนี่ยตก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 เรื่อยๆ ก็เท่ากับว่ามันก็จะมีผลต่องบดุลบริษัท แล้วกลายเป็นว่าบริษัท Alameda เนี่ยมีหนี้สินอยู่ประมาณเอ่อ แปดพัน ล้านดอลลาร์ คนก็มองว่าเฮ้ย Alameda ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ FTX มีความเสี่ยง มันอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกัน มีการเทขาย FTT พูดง่ายๆคือ FTT ก็ราคาตกด้วย มีเป็นการที่เหมือนกับว่าเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นขึ้นมา พอผลที่เกิดขึ้นคือในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเหรียญ FTT เนี่ยก็ราคาตก จริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองในแง่กรณีทั่วไป มันไม่ควรไม่ควรจะเกิดอะไรขึ้น แต่กลายเป็นว่าในวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤศจิกายนนะครับ FTX ก็ล่มสลาย FTX เนี่ยประกาศหยุดถอนเงิน ซึ่งหลังจากการสืบสอบเนี่ยพบว่า FTX เนี่ยนำเงินของลูกค้าที่อยู่ในบัญชี spot ไปปล่อยกู้ให้ Alameda เลยนะครับ ก็คือเอาไปให้ Alameda เลย ซึ่งมันค่อนข้างผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง